สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะพาทุกคนไปหารายได้เสริมกันหลายคนนะคะบอกว่าก็คือเห็นครูทำแล้วอยากทำแต่ไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรที่จะเหมาะกับเราหรือเราจะทำอะไรมาป๊อบก็เลยไปเอาผู้ช่วยมาให้พวกคุณนะคะเอาง่ายๆว่าคุณไม่ต้องคิดเองค่ะ ตอนนี้ป๊อบจะให้พวกคุณ train ChatGPT ให้เป็นที่ปรึกษาการเงิน หารายได้เสริมส่วนตัวไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไร ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี เดี๋ยวเราไป train ผู้ช่วยค่ะ ไปให้เขาเป็นที่ปรึกษา ไปให้เขาเป็น mentor ไปให้เขาเป็นทุกสิ่งอย่างให้คุณ ไป เราไปเริ่มก่อนว่าเราจะให้เขาทำนี่ค่ะ ป๊อบ gen มาไว้ให้แล้ว ซึ่งป๊อบมีคำสั่งมาไว้ให้ด้วยว่าเนี่ย เราจะให้เขานะเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของเรา พอเราได้ prompt มาแล้ว เราก็จะไปจ้ะ ไปเลย ป๊อบก็ไปสั่ง เดี๋ยวป๊อบเอา prompt นี้ให้พวกเราไว้ในคอมเมนต์นะจ๊ะ นี่ป๊อบก็บอกเขาไปว่า ตอนนี้ฉันกำลังหารายได้เสริมแบบจริงจัง ช่วยเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวก่อนนะ แล้วก็ให้แนะนำเนี่ย กรุณาถามฉันก่อน 5 ข้อ เวลางานทักษะประสบการณ์เห็นไหม บอกให้ด้วยว่าถามฉันก่อนด้วยนะ <laughs> เสร็จแล้วเนี่ยก็เลยนี่มาเลยได้เลยนี่เขาก็เลยบอกมานะคะว่าตอนนี้มีเวลากี่ชั่วโมงแล้วเราก็ตอบคำถามไปนะคะ เนี่ยคำถาม 5 ข้อก่อนแนะนำเนี่ยพอคุณได้คำถามมาแบบนี้โอเคปะคุณก็ ไปตอบก่อนนะ ข้อที่1มีเวลากี่ชั่วโมงสำหรับหารายได้เสริมก็พิมพ์บอกเขาไป ข้อ 1มีเท่าไหร่2 ชั่วโมงนี่2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ข้อ 2เขาถามว่าอะไร ทักษะที่ถนัดมีอะไรบ้างก็จะเป็น ทักษะของบ๊อบCanva ข้อ 2 Canva มีอะไรอีกของบ๊อบมีอะไรคุณมีอะไรคุณก็ตอบไปตามนี้นะคะ แล้วก็ใช้ AI ได้นี่ใช้ AI ใช้ AI ได้เนี่ย ข้อ 3เขาถามว่าเคยมีประสบการณ์ทำเงินจากช่องทางไหนบ้างโอ้ทำอะไรอ่ะ ขายดิจิตอลนี่ ขาย digital product ขาย digital product แล้วก็ ตอนนี้มีทุนสำหรับลงทุนเท่าไหร่ ข้อ 4ต้องบอกว่าไม่มีทุนเนี่ยคุณก็ตอบมาแบบนี้นะคะสุดท้ายอยากได้นี่ข้อนี้สำคัญอยากได้เงินเสริมเดือนละเท่าไหร่ข้อ 5 30,000อ่ะเนี่ยเงินเสริมเดือนละ 30,000 นี่ เสร็จแล้วก็กดไปเลยตึ้ง ดู คุณก็เอาเดี๋ยวบ๊อบเอาพร้อมอันนี้นะคะ ใส่ไว้ให้ แล้วคุณก็ตอบเขาตามนี้ ก็บอกว่ากำลังให้เขาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวด้วยนะ ส่วนตัว เขาบอกมาเลยนี่ข้อมูลนะ มีเวลาวันละ2ชั่วโมง ทักษะที่เก่งทำอะไรได้เห็นปะประสบการณ์เคยขายรู้ทางแล้วไม่ต้องเริ่มจากศูนย์บอกด้วย ไม่มีทุนต้องเล่นเกมแบบ zero budget เน้นแรงบวกสมองบวกเครื่องมือฟรีอุ๊ยอันนี้ใช่มาก เน้นนี่เป้าหมายของเราก็คือ 30,000 ประมาณ 1,000 บาทต่อวัน หรือ 3-5 ยอดขายใช่ นี่เขาบอกวิเคราะห์เส้นทางมาให้เลยใน 24 ชั่วโมงเริ่มได้ทันที เป็นไง เปิดมินิร้านแบบ Faceless Creator เอาไหมนี้ดีนะ เส้นทางที่เหมาะ เห็นป่ะ เส้นทางที่เหมาะกับป๊อป ถ้าเน้นคุ้ม คุ้มแรงขยายได้มีจุดเด่น นี่เขาบอกเลย อันนี้คือเส้นทางของป๊อป ข้อควรระวังเวลาน้อยห้ามทำหลายอย่างฉันทำทุกอย่าง ไม่มีทุนต้องวางแผน SEO แบบอย่างดี ต้องมีฮุกแผน 7 วันมาให้ด้วย แผน 7 วันคุณจะได้เอาไปลงมือทำเลย โอเคป่ะ ป๊อปชอบเลยนะ สร้างแบบ เนี่ย zero budget มันดีมาก ลองดูนะคะ เผื่อใครจะได้เป็นไอเดียของตัวเอง แล้วก็ถ้าคุณทำแล้วคุณได้งานหรือคำแนะนำอะไรของคุณก็มาเล่าให้ป๊อปฟังด้วยนะ อยากจะรู้ว่าพวกคุณน่ะจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าป๊อปเอามาบอกแล้วสำหรับที่ปรึกษาการเงินสำหรับการหารายได้เสริมส่วนตัว คุณก็ไปลองดูนะคะ เผื่อมีช่องทางอะไรใหม่ๆ แล้วคุณทำได้ ลุยเลย แล้วเจอกัน บ๊ายบาย